คุณผู้ชมครับในส่วนของ The Voice เสียงจริงตัวจริง part หนึ่งนอกจากโค้ชทั้ง 4 คนแล้วเนี่ยเราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลย เพราะนี่คือ The Voice The Voice ต้องมาคู่กับ Music และคนที่รับหน้าที่หลักในการดูแลเรื่องของ Music ก็นั่งอยู่ตรงนี้ ครบทั้ง 3 คนเรียบร้อย คนแรกไม่ใช่ใครที่ไหนครับ คนนี้เป็นถึงกับ director เลย
สวัสดีครับผม ต๋อง The Begin นะครับ
อีกหนึ่งคนนะครับ
ชื่อชัดนะครับ ชัดเซเว่นซีนั่นเอง
สวัสดีครับผมวุฒิ The Begins ครับ
พี่ชัดครับหน้าที่ของคำว่า Music Director หรือว่าต้องดูแลเรื่องของ part ของ Music ทั้งหมดเนี่ยจริงๆเราต้องดูแลส่วนไหนบ้างยังไงบ้าง
Music Director ก็ดูแลทุก part ที่เป็นดนตรีในส่วนของโชว์ทั้งหมด คือเราจะเป็นเหมือนกับโค้ชน้อยๆที่คอยเจอผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดที่100กว่าคนที่เข้า Blind Audition นะครับ คือเหมือนกับโจทย์ของเราใน Blind Audition ก็คือทำยังไงก็ได้ให้โค้ชรู้สึกอยากกดที่สุด
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับเปลี่ยนเพลงให้เหมาะกับเขา
เหมือนได้เกิดเป็นเพลงธรรมดาแทนที่จะร้องธรรมดา
ใช่ก็ต้องปรับ
ใน part ของ music ก็ปรับให้มันดูโดดเด่น
ซึ่งพวกเราก็ เขาเรียกว่าใช้คำว่าบ้าอะไรก็ได้ เพราะว่าเราทำ100เกือบ140เพลงเนี่ยเราแทบจะ arrange ใหม่ทั้งหมดเลยครับ ทุกคนมีค่าแล้วก็ทุกคนจะต้องโค้ชอยากกด
ผมเชื่อว่าพี่ต้องคุ้นเคยแล้วก็สนิทกับน้องๆ
น้องๆกลุ่มนี้ทำให้ผมรู้สึกว่าประเทศไทยไม่ได้ขาดแคลนทรัพยากรทางด้านดนตรีเลย
ไม่ได้ขาดเลยจริงๆ
เพียงแต่ว่าเขาไม่มีช่อง เขาไม่มีโอกาส และผมขอบคุณมากสำหรับผู้ที่เอา The Voice เข้ามาอยู่ในบ้านเรา มันทำให้เปิดโอกาสทางด้านดนตรีอย่างชัดเจนและจริงจัง
ผมใช้คำว่า Music Director ทั้ง 3 คนเลย รู้สึกยังไงบ้าง เริ่มจากพี่ตองก่อนฮะ
เหนื่อย เกือบท้อ ผมขออนุญาตพูดตรงๆเลยว่าใจผมอะ ผมไม่อยากมาทำ เพราะผมรู้ตัวว่าเมื่อผมลงมาทำแล้วเนี่ย ผมจะหยุดไม่ได้ <laughs> ผมจะทิ้งใครไม่ลง
อ่ะพี่ชัดครับ
ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นโชว์ที่ใหม่สำหรับเราทั้ง 3 คนนะครับคือปกติเราทำคอนเสิร์ตมันไม่ได้ทำเป็นโจทย์เพื่อการแข่งขัน ผมดีใจมากนะผมได้เจอนักร้องใหม่ๆ เราบอกเขาอะ ว่าร้องอย่างนี้อารมณ์อย่างนี้จริง ๆ แล้วเหมือนเราบอกตัวเองด้วย มันเหมือนกับเรา คอยเตือนตัวเองให้ไม่ให้หลงไปกับการทำดนตรีในปัจจุบันอะไรเงี้ยครับว่าแบบบางทีเราก็ทำมันเป็นงานจนเราลืมไปว่าเอ้ยดนตรี มันมีไว้จรรโลง
ผมไม่รู้ว่านักร้องเขารู้สึกอย่างนี้กับเราไหมแต่ผมเชื่อว่าเราสามคนรู้สึกว่าเขาเหมือนน้องเหมือนพี่ มันก็เป็นความรู้สึกว่าเราก็เต็มที่กับเขาจริงๆเงี้ยมันก็ทำให้เราไม่ได้หลอกตัวเองว่าเรากำลังปั้นหรือว่ากำลังทำเพื่อเขาอยู่มันก็เป็นความสุขอีกแบบนึงแล้วก็ดีใจที่ได้เข้ามาทำรายการที่ดีแบบนี้ถ้าเราที่สามคนตัดสินใจก็ไม่ทำกันเนี่ยก็ คงแบบ เราพลาดสิ่งที่ดี บางอย่างในชีวิตไปเลย
ฝากถึงน้องๆหน่อย
สำหรับน้องๆที่ตกรอบไป นี่คือบทเรียนชีวิตที่คุณจะได้เรียนรู้ว่ามนุษย์อ่ะมันต้องสู้ชีวิตอ่ะมันต้องฝ่าฟันมันต้องมีการเจ็บปวดกันบ้างแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะแพ้ไปชั่วชีวิตนะคุณยังมีโอกาสลุกขึ้นใหม่เสมออยู่ที่ว่าคุณพร้อมที่จะลุกขึ้นหรือเปล่าคนที่เข้ารอบอย่าเหลิง นะฮะ จงอย่าเหลิงจงอย่าคิดว่ามันใช่แล้ว คือชีวิตเนี่ยมันจะมีบททดสอบเสมอ
เป็นไง
องค์ประกอบทุกๆอย่างเนี่ยมันมารวมกันทำให้รายการ The Voice เสียงจริงตัวจริง
พอดิบพอดี ก็เปรียบเหมือนกับว่าต้นไม้ถ้าเกิดไม่มีกิ่งก้าน ก็จะเรียกว่าต้นไม้ไม่ได้ เหมือนกับรายการ The Voice ถ้าไม่มีพวกพี่มาทำใน part ของดนตรี มันก็จะเป็นรายการ The Voice ได้ยังไง
จบด้วยคำคมเท่ๆอย่างนี้ดีกว่า
เออ
นะครับก็เดี๋ยวคงจะต้องลาไปแล้วนะครับใครที่อยากจะดูย้อนหลังง่ายๆเลย
ครับ
www.thevoicethailand.com
ใช่แล้ว
ครับ
รายละเอียดทั้งหมดของรายการ
ใช่
The Voice คุณอยากรู้ส่วนไหนทวิตมาบอกเรา
ครับ ทวิตมาบอก
เดี๋ยวเราไปเจาะให้กับ ถึงพริกถึงขิงกันเลยทีเดียว
แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่านี่คือ V Reporter Presented by The Base Condominium วันนี้เวลาหมดลงแล้ว
We Reporter
ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ